ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
พอเสียงแห้งแล้วร้องข่มกันน่าดูเลยนะ
ไม่แล้วก็พูดถึงหวยมันก็เจ็บใจไง
เจ็บใจอะไรอ่ะฮะ
เอ้า มันถูกกันแหละ
ถูกแล้วจะมาเจ็บใจอะไร
ก็ไม่กล้าไปแก้บนไง
ออกไปบนไว้ให้ถูกหวย
ไปบนไว้ก็บอกหลวงพ่อทันใจเนี่ยเห็นไอ้เบลเขาบอกเนี่ย
ทำไม ว่าศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
ศักดิ์สิทธิ์ไอ้เราก็ขอเขาไปล้วงเลขอ่ะไอ้ลูกปิงปองอ่ะเขาก็ให้ตรงๆเลย990น่ะ
อ้าว
แต่ก็บนว่าถ้าเกิดว่าถูก3ตัวตรงนี่ก็กล่าวว่าจะซื้อปลาปล่อยเลยตัวหนึ่งถูก1,000อ่ะ
โอ้โห
ก็คูณไปดิเท่าไหร่
1,000 ก็เหลือเยอะแยะ ปลาแค่ตัวเดียวจะมาอะไรนั่งเสียดายอะไรไปรีบไปแก้บนเลย
ไม่เอา ไม่กล้าแก้
ทำไมอ่ะ
บนประวานไว้ ไม่รู้ว่าตัวกี่ล้านนะดิ
แล้วนึกยังไงไปบนปลาวาฬ
ก็ไม่กล่าวว่ามันจะถูกไงแต่พูดถึงเนี่ยงานเรานี่ใหญ่จริงนะ คนดูเนี่ยเต็มเลย
ทำไม ก็กำลังใจเขาไม่ให้กำลังใจให้กำลังใจเรา
ตำรวจดังยังมาดูเลย
ฮะ
ตำรวจดังยังมาดูเลย
ใครอ่ะ
ก็นี่ไงท่านเลวัตสวัสดีครับ ไม่หันมาคุยด้วยนะ
ใช่ที่ไหนนะ
เอาไม่ใช่เหรอ
แหมใช้รองพื้นเบอร์อะไรอ่ะ
หน้าขาวลิเก
อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
หยอกหยอกครับ ถวายบังคมพระองค์ท่านพระยะค่ะ
เจริญสุขเถิด ข้าพเจ้านรสิงห์หน้าปาน สายเลือดของพระราชบิดาสุรศรีแห่งศิลานคร ในตอนนี้ เราได้มาปกครองบริเวณเวียงฟ้า ซึ่งเป็นของขวัญ ที่พระบิดาได้มอบให้กับเรา เมื่อครั้ง ที่ยังเยาว์พระชนสา และที่มากไปกว่านั้น ทั่วทั้ง12 ปันนา ต่างย่อมประจักษ์ในฝีมือของเรา นรสิงห์หน้าปาน เป็นความจริงหรือเปล่าวะ พ่อฤทธิ์
โอ้โห พ่อฤทธิ์ไหนเนี่ย
ทำไมพี่ๆด้านหน้าบอกโอ้โห
ฤทธิ์ไหนเนี่ยฝ่าบาท
เขาชอบหรือว่าเขาชังมึงเนี่ยฮะ
ไม่รู้ผมท่านยังไม่รู้
ก็พ่อฤทธิ์ไง
พ่อฤทธิ์ไหนล่ะ
พ่อฤทธิ์พรหมลิขิตน่ะ
หม่อมฉันเนี่ยนะเป็นโป๊ปเนี่ยนะ
ใช่
พ่อฤทธิ์
พ่อฤทธิ์
ลิตรละ32 บาทพอ ดีเซลอะ เป็นความจริงทุกประการพระเจ้าค่ะไอ้เรื่องฝีมือเพลงดาบเพลงทวนของพระองค์ท่านเนี่ยเก่งกล้ามากมีหนำซ้ำพระองค์ท่านเนี่ยดูแล้วยังอ่อนวัยหน้าตาผ่องใสแสดงว่ามีเคล็ดลับอะไรบางอย่างดูแลตัวเอง
กำลังดัง เราก็ต้องดูแลร่างกายให้ดี
อะไรทานอะไร
ช่วงนี้นะทำงานหนัก
ถ่ายละคร
ถ่ายละครแสดงลิเก
ออกรายการ
แล้วก็ต้องมีไปเรียนด้วย
โอ้หลายอย่างเลย
ต้องดูแลเรื่องภายในนะต้องสมุนไพรไบโอแลก
สมุนไพรไปอะไร
ใช่
ยาอันนี้ช่วยอะไรบ้าง
ก็พวกโรคประจำตัวมีอะไรบ้างอ่ะ
เบาหวานความดันไขมันอุดตันเส้นเลือดเกาต์เกิล ช่วยบรรเทาได้หมด
นอนไม่หลับระบบขับถ่ายไม่ดี
ดีก็คือกินตัวนี้ได้และอะไรนะครับ
ไบโอแลกช่วยได้แล้วถ้า
แบ
เรื่องผิวนอนน้อยเนี่ยก็ต้องออนเนสคอลลาเจน
อ๋อนี่ คอลลาเจน
จะให้ผิวดูสดใสไงจะได้ดูหล่อตลอดเวลา
สกัดมาจากอะไร
รสพีช
รสพีช
มีทั้งพีชรส fruit punch
รสฟู้ดพัน
แล้วก็ตัว Pearl คอลลาเจนพลัสเนี่ยดูแลพวกไขข้อผิวผมเล็บตัวนี้สกัดมาจากกระดูกอ่อนสันจมูกปลาแซลมอน
โอ้ยกระดูกอ่อนสันจมูกปลาแซลมอนเหมือนกับหม่อมฉันเลย
ทำไม
จมูกนี่เอามาจากกระดูกตะเปาะ
<laughs>
กระดูกอ่อนไง
จริงเหรอ และที่เหลือไปลอยอังคารหมดแล้วเหรอ
ยังอยู่ฝ่าบาทก็
นี่ก็พูดไปเรื่อยเปื่อย
ขยันหยอก ก็ดีแล้วดูแลสุขภาพอยากให้หัวหน้าอยู่แบบแข็งแรงแข็งแรงไงไถไม่ถามจริงเนี่ยเหนื่อยไหมทำงานด้วย
เหนื่อยไหมอ่ะ ก็ไม่เหนื่อยแล้วมีงานทำก็ดีแล้ว
เล่นลิเกด้วยร้องเพลงด้วยตอนนี้โอ้เพลงดังแล้วตอนนี้จะทะลุ600,000 700,000วิวแล้ว
ใช่
สำหรับผมนี่ผมเปิดไปประมาณเป็นแสนวิวอะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาออกจากหัวไม่ได้เลยเพลงนี้สอนพระรามอะ
แต่ก็ต้องร้องได้สิ
ร้องได้ดิ
ไหนลองร้องสิ
เปรียบตัวค่ะ
พอแล้วพอ ฝากแม่แม่เขาด้วย อย่าเอาเพลงมาย่ำยีขนาดนี้เลย
ก็คนเขาฟังจริงๆวะเนาะ
พ่อฤทธิ์
พะยะค่ะ มันขัดขัดยังไงไม่รู้เลย อภริศก็ได้จ้ะ
ที่สำคัญในตอนนี้
พะยะค่ะ
ทั่วทุกหัวมุมเมือง ได้ตกต้องเป็นเมืองขึ้นของเราจนหมดสิ้น มีหัวมุมเมืองใดบ้าง ที่ไม่ยอมส่งเครื่องราชบรรณาการให้กับเรานรสิงห์หน้าปาน
ตอนนี้ครบหมดแล้วฝ่าบาทยังเหลือหัวเมืองเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่ถึงกำหนดตรงเวลาพะยะค่ะ
วันนี้สุพระราชสารจากศิรานครมาถึงแล้ว
ถ้าหัวเมืองใดคิดแข็งข้อ
พบกับน้องเพย่าจะยั่งยืน
ให้บอกเราทันทีรู้ไหม
หนูนี่แหละค่ะที่ตะป๊อกคำประกาศเมื่อสักครู่นี้ เป็นนางข้าหลวงของพระองค์ท่านสุรศรีได้รับคำสั่งให้นำส่งพระราชสารมาส่งให้ถึงมือพระองค์นรสิงห์หน้าปาน เนี่ยมาถึงตั้งนานแล้วว่ะไม่เห็นมีใครออกมาต้อนรับเลยต้องลองเรียกสักหน่อย
มีอะไรกันพ่อฤทธิ์ มีอะไรหนา
มีคนมาร้องเรียก
เรายังไม่ได้ยินเสียงใครเลย
เหมือนมีคนมาร้องเรียกนะฝ่าบาท ยังไม่ได้ยินอีกเหรอ
หูแว่วหรือเปล่าพ่อฤทธิ์
เดี๋ยวลองฟังอีกเที่ยวหนึ่ง
พี่สาวนะคะ
เปลี่ยนชื่อไหม
มันดีแล้ว
ยังไม่ทันอ้าปากเรียกแล้วข้างในมันโอ้โหดีจังวะ
กำลังดัง
ทำไมคนเรียกรู้สึกเขินๆยังไงครับ
โทษนะคะ ข้างในมีคนอยู่ไหมคะออกมาต้อนรับหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ยินไหม
ข้างในมีคนอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวหม่อมฉันเนี่ยออกไปดูเองอาจจะเป็นเครื่องราชบรรณาการก็ได้
ไป
ออกมาต้อนรับหน่อยนะคะคือว่ารอนานแล้วค่ะ
ฝ่าบาท ไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะ ข้างในอะค่ะมีคนอยู่
อ้าว ออกมารับแล้วครับเป็นใครครับเนี่ย
ตายแล้วพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูเป็นนางข้าหลวงพระองค์ท่านสุรศรีนะคะ
เอาเป็นนางข้าหลวงเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วมาทำอะไรครับ
ให้นำส่งพระราชสารมาส่งให้ถึงมือพระองค์นรสิงห์หน้าปานนะคะ
โอ้นำสารมาทูลถวายพระองค์ท่านแต่ก่อนที่จะนำสารไปทูลถวายเนี่ยต้องรู้ชื่อก่อน
อ๋อลืมแนะนำตัว
ครับ
หนูเองมีชื่อว่า หนู พุทธานค่ะ
ชื่ออะไรนะ
พุทธานไง เบลล่ามึงรู้จักไหม
พุทธ ชื่อพุทธตาล
เบลล่า
รูปร่างเหมือนพุดเดิ้ล
พี่คะ
ครับ
พี่มีชื่อว่าอะไรคะ
ไม่เอาครับผมไม่อยากเอ่ยชื่อนี้
กูอยากรู้มากเลยอะ
ผมเอ่ยไปอาจจะคู่กับคุณผมอยากจะลาออกจังเลยครับ
จะลาออกอะไร
ไม่อยากชื่อนี้แล้วไม่อยากคู่กับมัน
ลาออกทำไมเขาไล่มึงออกวันนี้แหละ
ออกไม่ได้
ทำไมอะ
ยังใช้หนี้เขาไม่หมด
พี่คะ
เชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยว
อะไรครับ
คือว่าก่อนที่หนูจะมา
โอ้
พวกนางข้าหลวงพวกทหารในวังอ่ะเขาบอกว่าพระองค์นรสิงห์หน้าปานอ่ะเป็นคนที่ดุมากเลยนะแต่หนูไม่แน่ใจว่ามันจะจริงไหมหนูมาถามพี่ดูว่า
ทำไมอ่ะ
มันจริงป่ะ ฮะ ดุป่ะ อยากรู้อ่ะบอกหนูหน่อยสิฮะ นะ
จริงครับ
โอ้ยดุมากจริงๆ
กินปากมึงอะจริงๆเลย เชิญครับ
ชอบพูดเล่นอยู่นี้แหละ
ฟาบาท มีราชทูตมาพระยาอยู่ทางด้านซ้ายมือของพระองค์ท่านพระยะค่ะ
ใครกัน น่าจะทูต
ถวายบังคมเพคะ
เจริญสุขเถอะ
คือหม่อมฉันนะหม่อมฉันมีชื่อว่าอะไรหม่อมฉันจำไม่ได้แล้ว
ชื่ออะไร
โอ้ยมีชื่อว่าถามลงก็
บอกเขาไม่ได้ชื่ออะไร
เราถามว่าชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่อมึงอะ
ชื่อพุทธจันทร์อังคารพุธพฤหัสพุธ
ไร
ชื่ออะไร
ผู้ตาลผู้ตาลผู้ตาลไหมคะ ผู้ตาล
เรา มีจุดประสงค์อะไร
คือหม่อมฉันมาทำอะไรมาบอกเลยสิ
ก็บอกเขาไม่ได้มาทำอะไร
มีจุดประสงค์อะไร
จำไม่ได้อะ
บัดซบไม่บอกงั้นเหรอ
ด้วยความกลัวจึงได้ส่งสาร
สารเลย สารสีแดงเรียกว่าสาร
นี่คือสุพระราชสารตรา
พี่คะ
จากองค์พระราชบิดาสุรศรีใช่ไหม
ใช่พี่คะ
แค่นี้ก็พูดไม่ได้ ถ้าเช่นนั้น เรานรสิงห์หน้าปาน จะขออ่านสุพระราชสารตราณบัดนี้
ค่ะ ทำไมดุจังเลยอะ
เมื่อคลี่สา ร อ่านจบ แล้ว เคารพรักบิดา ทุกอย่าง ได้เกิดปัญหา เราหลับตา มองเห็น ในราชสาร นั้นบอก ให้พระ เลิกออกสงคราม ให้เลิกรบ ในสนาม ให้เลิกตาม ข้าเข็น จงเลิกเป็นสิ่ง
ขวัญอ่อนจังเลย
มือปราบ จงล้างบาปให้บิดา ให้ห่มผ้า กาสา ดังพระบิดา เอ่ยเน้น วันพรุ่งนี้3 โมงเช้า ทุกคนจงเข้า ขบวนแห่ จงบอกกล่าว ข่าวกระแส ให้พ่อแม่ ได้เห็น พระจักโกนหัว โกนหนวด จะขอบวช เป็นพระ จะขอ บวช เป็นสัมมณะ จะขอลัง ขอเว้น จะห่างผู้หญิง จะทิ้งแผ่นดิน ไปถือศีล บำเพ็ญ อย่าลืม
เมื่อพระองค์ทรงทราบ อ่านสารแล้ว จึงได้รับรู้ เพราะเป็นความประสงค์ของพระบิดา สุรศรีราชา เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการร้อง หรือว่าการรำครับพี่น้อง ชมบทบาทจากพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามเอกราบหรือรุ่งท่าเรือ ไรรำเสมอมอนให้กับพี่น้องได้ชม ช่วงนี้การพักผ่อนอาจจะน้อย สุ่มเสียงก็อาจจะแหบแห้งไปบ้าง ก็ต้องขอประทานอภัยกับท่านผู้ชมนะครับ ไหนจะทำการแสดงลิเกกันทุกคืน และก็ยังถ่ายละครอยู่ครับพี่น้อง ต้นปีนี้พบกันแน่นะครับทางช่องวันนะครับกับพระเอกศรราม คู่กับลำไยไหทองคำครับพี่น้อง และดาราอีกมากมาย อย่าลืมครับฝากติดตามนะครับตอนนี้ตก 700,000 วิวแล้วนะครับเพลงศรพระราม และก็วันเกิดเพลงศรรามครับพี่น้องพบกันที่เซ็นทรัลอยุธยา ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับ เอาเฮ้